P.B Card Games นะครับผมก็ฟรีไฟท์นะครับส่งท้ายปีนะครับผมก็ยูจีนเจอมาเรเดอร์บิวนะครับมาเรเดอร์บิวเริ่มก่อน
ได้ไงวะได้ไงวะเยอะ
ได้ไงวะ
อะไรนะสู้วะ
เดี๋ยวใครดูถูกยูจีนนะครับ คุณดูคลิปนี้ไปเลย
แล้วคุณจะได้ดูถูกต่อ
มันไม่มีใครดูถูกพี่หลวงไม่ดูถูกอยู่คนเดียว
เออพี่ฉันทำว่าอยู่กินอยู่คนเดียว
เออ
อ่ะเปิดเลย
อ่าจ่ายหนึ่งแล้วก็คอวอยสาม
ไม่มี
ผมรอยูจีนบล็อกหน้าไม่ไหวแล้ว
ดูทิกเกอร์
จริง
ใบนี่เลย
จ่ายจากแท้
เนี่ยเพลงใบวะดีไทโป้คุ้มเลยนะโอนวะ
เป็นเม็ด
ด้วย
เทียบเอพีพรีเมียมน่าเล่นอยู่
ชอบจริงๆเลยครับนี่
พรีเมียมที่ทำ
ได้ได้โดนแล้วดับบัสหนึ่งตัว
ต้องทำไม่มันมันเก่งเพราะว่าไอตัวไอตัวเกรดเกรดหนึ่งอะที่ว่าบูทแล้วปรับได้เป็นหนึ่งอะที่ลุกลุกมาแล้วปรับได้เป็นหนึ่ง
ตี เข้า บอด
พอสไตล์มันได้ชื่อมาด้วยไง
อ่าแล้วก็จ่ายสาม
เดี๋ยวก่อนจะเอายูจีร่างเกรดสีมาขอไอ้นู้นก่อน ไอ้เบดมาสเตอร์พี่ก่อน ยังไม่มาดี
มาเออ
สไตล์สไตล์เด็กเซ็ตเบดมาสเตอร์
ไม่ได้กาเบรียลผมต้องมาก่อนผมรอกาเบรียลมาชั่นแล้ว
ตี เมื่อตีความหนึ่งชาร์จ
ไม่จ้า
บวก
ไอ้อย่างนี้นะระหว่างเบดมาสเตอร์กับ
ไม่มี
ดักกอนิกไอโอเวอร์ลอดเดอะเกรทอะไรมากกว่าช่วงนี้เขา
แล้วโอเวอร์ลอดมันมีแล้วมันจะมีซ้ำทำไม
ไม่มีเดอะเกรทที่
เออมัน มันล่างสุดท้ายแล้วมันจะไปมีได้ไง
ไม่เห็นเลยดีเอ็นร่างสุดท้ายแล้วอ่ะ
สกิลแวนการ์ด
เออ
เราโดนสกีมกันมาตลอดเลยอ่ะ
กูเห็นออกที่อะไรออเดอร์อะไรไม่รู้เยอะแยะอยู่
สกิลใบนี้บอกว่าเมื่อเข้า
เฮ้ยแต่นี่สุดท้ายมานานมาก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายมานานแล้ว
แล้วนะ
ดึงคอจากแคส
มันไม่เดี๋ยวนะไอดีมัน
กี่เม็ดก็ได้มาวางแต่เมื่อกี้ถ้าดึงสี่หรือ
รีเจนต่อไปแล้วเลยนะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
มากกว่า
เดี๋ยวขอเท
แต่เขายังไม่มีใช่ไหม
โชลินก็ตกขึ้นไปได้อะไรนะ
ยัง
อ่าต้องทำมาแล้ว
ตั้งตรงนั้นแหละ
โคริน
ตั้งไว้นั้นแหละ
แล้วมันจะนับว่าส่งโซคอไปแทรชแล้ว
เนี่ยช่วงนี้เขากำลังทดลองออกลีเจียนเยอะๆอยู่
เอฟเฟกต์เมื่อโคริน ดึงคอจากวอย
เดี๋ยวมันอยากออกมันออกเองแหละ
มาวางที่พลัง
ข้อ
ชีวิตได้สูงสุดห้าเม็ด
แล้วบิ๊กเป็นนักโอ้บัตเตอร
แวนการ์ดเป็นซอสเลสดูสองใบ
์ มีดราก้อนก่อนใช่ไหมบัตเตอร์ยังไม่มาดิ
จากนั้นเรียง
อย่างอย่าง
กูต้องรออีกแล้วเหรอ
เอฟเฟกต์เมื่อ
แต่น่าจะมา
แล้วก็โซชาร์จหนึ่ง
แอดเวนทำอะไรไหม
ดูทรงน่าจะมาแหละแต่น่าจะอีกนาน
ไม่มีเหรอ
เหมือนมันออกเปลี่ยน
แล้วแล้วเมื่อไหร่อาวิทจะมา
ไอ้ห่า
อืม
โอ้ย
รอสไตล์อาชาก่อน
ทำอะไรแล้วเมื่อกี้กูกดแทบตาย
แวนแค่นี้แหละ
รอสไตล์เล็กอา
คอนะ
เข้า
ชาใจเย็น
เข้า
มาเลยรีวิวมาแล้วนะครับ
จากนั้นกู
กีแวนพลังข้างจากนั้นสกิลของ
เอฟเฟกต์เมื่อโจมตีเลเวลสองสาม
Must Rider Build บอกว่าถ้าได้พบทิกเกอร์จะบวกหนึ่งยูนิตได้หนึ่งหมื่นเอ้ยบวกเรียกการหนึ่งตัว
นำคอจากเกมเคาน์เตอร์สี่เม็ดแดงหรือม่วงมาวางที่ตำแหน่งนี้ พี่นำพลังชีวิตสองเม็ดไปโว้ยมันพี่คุยของพี่มาตลอด
ได้หนึ่งหมื่น ถ้ากว่าไอตัวนี้ได้สองลูก
ดับเบิลซิมโบแบบไหม
Second check
อ่า
ไม่มี
เมื่อเสียไร โอเค
เอ้ยตกไว้ไปบอยทำไมเหลือห้าวะ
ไม่มี
สามหมื่น
ทำไมแกแกโอดีไลสองไว้อ่าลบสองหมื่นยกสนาม
เราไม่แรงจังกันนั้น
เอ้ย เอาไปได้กองถ้ากลายเป็นศูนย์
ถูกแล้ว
เอ้ย พลังเท่าไหร่
เฮ้ย
เดี๋ยวคิด
กระจอก เฮ้ย
ทั้งสนามเลยทั้งสนาม
รอพาแวน
ว้าว
ว้าวสมได้เป็นจิโกดูใบเดียว
ใช่
รอ
ใบเดียวใบเดียว
เอาไปเดียวเหรอ่ะ ทุกใบทุกใบทุกใบ
ไม่มีไม่มีปัญญาซื้อใบที่สอง
อ๋อไม่ หมายถึงไอ้ในกองใช่ไหมสองใบ
รับไม่ได้
เฮ้ยใบแล้วใบที่สามอ่ะ
เฮ้ย
ใบที่สามนี่ไม่
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ใบที่สามนี่ไม่ควรละ
ใหญ่มีครั้งที่สาม
อ่าจากนั้นผม
อย่าให้มีใบที่สาม
ผมไปต่อนะ
ดูก่อนรับแพ้
เล่นเกมดี
โอ้ ไม่น่าทิ้งสักใบ
จะระเบิดใช่ไหมพี่
อ่าทิ้งเพิ่ม
ใช่
จ่ายสอง
ไม่แล้วคุณลาทิ้งเพอ
แล้วตอนนี้ แล้วคอราชอรู้ยัง
ยิงจุ และยูจีนอ่า
ใบมังกร
เทคไล่ไล่
เฮ้ย
จัวหนึ่ง
ยิงสามสิบ damage แม่งอยู่แค่ไหนไหนสะท้อน
เอาดอกหนึ่งใบเข้าโซ
อ่ามันเป็น
เอ้ย
อย่างหลอนเลยอ่ะ
ของใหม่ อ่ามันบอกว่ามันจะปรับ life ของโนวาผมอ่ะ
ได้จั่วด้วยได้เข้าโซด้วย แล้วทำไมไม่เมตา
เอ้ยมันจะปรับ life ของเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
กาก
ปรับ cost อ่าเท่ากับ
เดี๋ยว
life
โทรศัพท์เป็นไร
แล้วก็ห้าแล้วก็
ยังจะถามอีกเหรอ
ถ้ามีวิโอวิโอเล่ไมอยู่
ไอ้เหี้ยอย่างหลอน
ไอ้เหี้ยอย่าง
สามารถเชิญ
โคตร
มั่น
โนวาจาก trash ได้หนึ่งใบ
หลอนอะ
อะไรนะ
ถ้ามีดันอยู่ อัญเชิญโนวาจากมือได้อีกหนึ่งใบ
ยัง
อะไรนะ
แต่ว่าอัญเชิญสองใบ
ตัวใหญ่ฮอต
อ่า แต่บอกก่อนนะทุกตัวโดนลบสองหมื่นจริงไหมแค่ไม่ไปใต้กล่อง
โอ้ย
โอเค
นี่กูทรยศกูอุตส่าห์ทรยศ
นี่สองสามอะไร
อันนี้มันจะแทนก็เจนนี่มัน
ชอบมาเล่นเด็กเฮียนี่แล้วนะ
เอ
จะแทนสี
ได้ตัวเฮี
่อแท็ก
อะไรก็ได้
ยนี่อีกแล้วมาไม่มีใคร
ยูจีน
ไม่ไม่
เลย
แน่นอน
เรเดียกาสองใบ
อ๋อถ้าก็เจน
กูเล่นเลย
ยิง
มีสีถือว่าแทนอะไรก็ได้
เอื้อ
อ่าไม่อ่าใช่
ยูจีนหมดโซ
เข้าสู่
แต่หมายถึง
อะไรเก่งสุดตอนนี้
meta
มันก็เท่ากับว่า
อ่า ตอนนี้สแตน
อันเนี้ยลดไปอัน
รูอีกแล้วเหรอ่ะ
บวกสองพัน
นี้แทนแดงได้หนึ่งม่วง
คือ
อันนี้ก็เป็น
ไอ้เหี้ย
อันนี้
สองแดง
คอร์สคอร์สเทครูนใบใหม่แม่ง
แล้วก็เอาเลยเทคยูจีน
ม่วงไอ้นี่ม่วงแทนแดง
หน้าตาไม่งโคตรแก่กูแบบไม่อยากใส่เลยสัตว์
ไม่ไม่ไม่ไอเทค
โซบัส
โนวาเจน
ก็ไปเปิดก็ไปเปิดเฟิร์นมา
ห้าเปิด
แทนแดงได้
ใส่ดิวะ
ท็อปตามช่องว่างอีก
แล้วกูต้องการลีดเฟิร์
แน่นอน
ฝ่าย
นกูต้องเปิดให้ได้สองใบด้วยบ้าเปล่าไอ้ชาย
นั่นหมายว่าผมจ่ายจ่ายหนึ่งมันห้าใช่ไหมผมลดไปสี่
ไม่เจอ
ทำไมไม่ต้องใช้ดับเบิลด
อยากใช้เจ็ด
คอคอได้เท่าไหร่อะตามช่องว่างเลยเหรอ
อมาเป็นไอ้เหี้ยคอร์สรู้สึกว่าหน้าตาแม่งไม่ดีเลย
เอ่อคอกี่ใบก็ได้ที่เจอ
มาแล้ว
ดับเบิลดอที่อะไรเสร็จกิฟฟอน
แล้วที่เหลือเข้าโซ
ให้ให้เด็กสเปลบูทมันเลิกใส่ซาตานให้ได้ก่อน
มีบาเรียให้โนวาอีกทุกตัว
คอกี่ใบก็ได้นะครับ
ออกอาซาตานอาร์พิเศษได้แล้ว
ถ้าต่อให้ผมยังโดนลบอยู่ไหม
มึงมึงก็ต้องรอจนกว่า
ที่เหลือเข้าโซ
ไม่นับผล
ซาตานจะตกท้ายนั่นแหละ
ไม่นับผล ก็น่าจะไม่ลบแล้ว
เย็ดแมงชาติหนึ่งอะ
ก็นี่บล็อกที่ห้าแล้วบล็อกหน้าก็จะตกแล้ววะ
ว้าว
อืม แล้วลูนตายหมดเลยคุคุออนดีคามอืม
จากนั้นคอชาร์จ
อืม
เด้งเวลแรกได้ไหมไม่ได้เฮ้ย
ไปเล่นไปเล่นลุงไลโอแทนใจเกเร
แปดไหมครับ
เราเล่นอบิสดีกว่าจั่วการ์ดคอร์สเหมือน
อ่ะเราเก่งเจ๋ง
เฮ้ย ไม่แปดแล้ว
ใบเดียว
สี่ใบแล้วก็พิวพิวพิ
ที่เหลือเข้าโซ
แปดไปก็ลบ
วพิว
อันอันนี้ไม่ดีเหรออันนี้เป็นยูนิตไม่ดีเหรอ
เล่นเล่นเก่าจริงนี้อ่ะกูอยาก
เย็ดแม่เด็กควายอะไรไม่รู้ใส่คอร์ส
เอ่อมันต้องมีคู่
อ๋อ
สองสามสิบใบเด็กไอ้เลย
ที่เหลือเข้าโซ
กูอยากชอบไปเด็กเก่าจริงนี้อ่ะอย่างหลอนเลยสัส
ตี แปดไหม แวน
ร้อนใช่ไหมกูไม่ได้
ไม่แล้วแล้วพี่เปิดมาพี่
คูริน
ลง
ไปเปิดกาชาไปนะมามาเล่นตาแรกแบบ
ลง
test ระบบไอ้เหี้ยกูโดนเด็กเหี้ยนั่นนะกูนั่ง
ถึงคอบนฟิวสองสองหมื่น
อันนี้ลุกได้เหรอ
กูนั่ง
แครส
เริ่ม battle ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี
งงอยู่ยันได้เหี้ยอะไรวะ
เย็ดแม่เก๋าจริงยิงหน้ากูอยู่เลยเพราะกูเล่นเก๋าจริงป่ะเย็ด
rear หนึ่งใบต่ำกว่า stand บวกห้า
อ๋อ
แม่จั่วจั่วกินสื่อขึ้นเย็ดแม่กูมือแต่กูยิงสีไม่
โอ้
ลืม
ได้ไอ้เหี้ย
จัวแต่รีวัวอะไรก็ไม่รู้อย่างแม่วันวันอะไรเนี่ย
ดูอะไร
สิบหก
อ๋อนี่ไงไปเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ไม่แปดใช่ไหมแล้วผมแปดต่อได้ปะ
อืม
อ่ะเอาไล่กลับมาก่อน
ดูหิน ไม่เออดูหิน
เฮ้ยทำไรชูคูริน
เล่นควีนเหรอ
อยากเล่นรูนเหมือนกันแต่ลีดเดอร์ไม่
สองไร
ตี
แม่มเลย
เอฟเฟกต์เมื่อคู
แวนเกสาม
ทำไมต้องใช้
ริน
ตีวิ่งเข้า
อีดำ
ซุยกับ
แวนบวก
เฮ้ย
ก้า
ห้า
ดำไม่ดีตรงไหน
ใส่คา
ก็ไม่ดีตรงที่
ยี่สิบแปด
ซิโต้
ดำไง
สามสิบหก
พลังชีวิตสองวิ่งไป
เฮ้ย
ลีดเดอร์ไม่ใกล้
โว้ยตัวนี้
นี่มันเปโด
ฮิว
แพทแรกกู
อยู่สองสิบ
ฮิวได้
ก็ไม่ได้แม่มดแพทสองอีดอก
ภู
พลังข้างนี้
นี่กูก็ไม่ได้กูต้องได้แล้วแพทนี้
ฟิน
ลุยต่อ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
สองสิบภู
ได้แต่โอคิวมาสอง
คริ
ไม่โจมตี
ตัวแล้ว
เอ
ระเบิดสอง
ยังไม่เอาไปทำเหี้ยอะไร
่อ
ตัว
อันนี้ยัดแวนหมด
เหมือนคนจริงเลยไอ้สัส
แลกแลกแลกอวตารเหมือน
เอาได้
หน้าที่ไหน
คนจริงไง
ดับเบิลยังแม่คนจริงแรกอวตาร
โอ้ย
skill ตัวหลังจบการต่อสู้ที่ boost ให้ยูจีนอีกฝ่ายไม่มี
แลกลีดเดอร์ไอ้เหี้ยเก่งใช่ไหม
สู้
rear
อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง
ไงวะ
คว่ำทิ้งมือลุก
เฮ้ยต้องเอาเอาจริงแล้ว
ว้าว
อ่าคริเหลือหนึ่งได้เหลือหนึ่ง
เอาจริงสุดแล้ว
แล้วก็โหด
แล้วเด็กอะไรเร็วสุดเด็กนั้นแหละชนะได้แน่นอน
ตี
โอ้เมื่อกี้พี่เร็วชิบหายแล้วนะ
สองแปดสามแปดได้เดียว
ขนาดมันไม่มีอยู่เทิร์นนะเนี่ย
เร็วไม่พอ ยังเร็วไม่พอไง
บอย
ต้องเร็วกว่านี้
ไม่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 
คีเดียว
เท
ไม่
หลวงคีเดียวคีเดียว
อร์นี้มันก็คือตั้งแต่เบิร์ดบอย
ไม่ไม่ไม่ต้องมีได้ต้องมีได้พีจีพีจี
ใช่เป็นวอลเหมือนกัน
นี่
ใส่ดิ
ทิ้ง
มัน
อืม
มันไม่ติดที่อะไรเลย
แต่มึงรอเทิร์นนึงเลยนะ แล้วมึงก็ไปตีเขาสองเกมมามึงประกาศตีก็ยิงสองไลน์แล้วอะ
อุ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อสิบ
ใส่แทน
ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ
ใส่แทนเทนี่
เพื่อนทำก็ได้
ห้า
มึงประกาศตีมึงยิงสองไลน์แหละไอ้เหี้ย
สามสิบห้าลูกสี่สิบห้า
นี่ให้เจอทุกอย่างที่พี่มีเลยเฮ้ย
อืมต้องตีไว้พีจีนี่เกสาม
แต่ไหนเฟลมา
ไม่ได้พกมา
คริออกข้าง
ฮันเน่
มามาดิ
โอ้ย
แล้วทำไมมึงไม่พกมา
สี่สิบห้าสองที
สี่สาม
แล้วกูจะถกมาทำไม
อีกห้าพัน
ห้าบาท
อะไรวะ
ผ่านเทิร์น
อืมเอา
กูพกซูรุได้กูพกมาแล้วไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วแต่ว่า
จัว
สรุป แล้วไม่พกมาวะ
อย่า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 เซียนอย่าเซียน
เปอร์โซนาจัว
ถ่ายคลิปแฟนอยู่เหรอ
โอ้ย
ไอ้โอ้
ไม่รู้กูไม่สน
เฮ้ยอันนี้อันนี้ร่างใหม่ใช่ไหม
ตั้งแต่โวยวายไปเมื่อกี้แล้ว
ใช่แล้ว
โอ้ย
ไทยอยู่ตลอดเลย
ที่ข้ามเวลามาไกลมากมาก
บอกไป
หากใครสนใจนะครับจิรายุอินปานนะครับผม
โอ้ย เน่าเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ๆเลยเลยที่กินปลาเฟสจริง
เป็นจริง
หยิบมาจากลือ
มือเท่าไหร่ครับ
ไอ้ลิ้นชักโคตรเน่าเลย อย่าแล้วแบบโบราณเกินสมัย
อืมหนึ่งสองสามสี
เหี้ยอย่างโลก่เลยสัส
ห้าหกเจ็ดแปดใบ
กินอะไรมากเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรยังไม่รู้เยอะแยะ
ไม่ไหว
แล้วไม่ทุบโบด้วยต่อให้
ข้อ
เริ่มก่อนเริ่มหลัง
ข้อ
อ๋อตายไหมนี่
จริง
เอ้ยคิดไปเริ่มก่อนเลย
พี่เขาไม่ทุบโบด้วยพี่เขาต่อให้เลย
เอาตายเถอะ
เอ้ย
ไหนพี่มาวิน
เฮ้ย
แปะแล้วพี่มาวินแปะแล้ว
แล้วทิกดอกละสองหมื่น
ตีสกิล
ผมไม่เคยเบอร์โซอ่ะ
อยากตีบอลแล้ว
ดูท็อป
จะอะไรวะ
ด้วย
เข้าโซ ถ้าแวนสแตนสามารถเลือกเข้าโซได้
ไอ้นี้ ต้อง
อ่าฮะ
ไม่
พาว
เป็น
อ่าโป้สองตัวเดี๋ยวอะไรแต่มันต้อง
ยี่สิบเท่าไหร่วะยี่สิบอ่ายี่สิบ
มีคู่หูเป็นแปดตัวก่อนไหม
แล้วลุงแล้วลุงไม่ขึ้นเลยยัดแม่แล้วกูโวไปให้ใครอ่ะให้เป็ดเนี่ยเท่าไหร่วะสิบไอ้สัส
เอ่อห้า ห้าห้าห้า
ร้อยห้าเทิร์นสิบสอง
โดดได้ไหมโดดได้
แล้วมีใคร
กาด
แล้วโดด
รีฟิลเนี่ยให้มีใคร
ยี่แปด
โดดได้แล้ว
มีฟิลยังไง
ไม่มี
ยี่สิบ
ไม่มี
ไม่มีปัญญา
สาม
ไม่เปิดด้วยกูเก็บ
อืม
ยี่สแปด
ทองไว้เปิดบล็อกที่
เปิดแล้วแต่ไม่ออก
เก็บทองไว้เปิดบล็อกที่แล้ว
vanguard ตี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ต้องเปิด
บล็อกที่
triple
ไปเอง
แล้วกูไม่เล่นด้วยซ้ำ
drive
เหลืออีกยี่สิบกว่าเหลือเหลืออีกยี่สิบอะ
รับไม่ได้พวกเด็กบวกได้
ไปฟาร์ม
อยากเป็นหัวหน้ากิววันลิงเปล่า
แน่นอน
อีกที่
เอา
เป็นเฮียอะไร
คอนแทคหรือว่าทิ้ง
ทิ้งเกรดหนึ่ง
ยึดแหม่ยังไม่
เอ้ย เดี๋ยว
คุณได้สอง
ขึ้นอีก
มา
คิ
ควาย
จิ้นหน่อย
ผมได้ปะ
ไม่ใช่เบรฟปกติอันนี้
บอร์ด
อ๋อโอเค
บอล
บอร์ด
นี่
เอา
บอร์ด
เบรฟ
บอด
และจบเทิร์น
นั่นแหละ วิธีเดียวที่ชนะได้
อ๋อ
ผ่าน
ดอสิบเมนสิบ
เอามันไม่มีลุกเลยใช่ไหมถ้าบอลหมด
โบมันเข้าไปโบให้พ่อมึงตายไปเลย
เดี๋ยวได้
เอ้าไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มี
บอร์ด บอร์ดบอร์ดก็นิ่งเลย
สองเม็ด สามเม็ด
อ่าเพอร์โซนาไร
อ่าพลังที่แท้จริงมาแล้ว
แล้วก็จอก
จริงแล้วก็โดน
หมัน
จะมีฮิวด้วยไอ้สัตว์ไม่รู้
จอก
อ่
สัตว์
ไม่มันฮิวจากนี่
า
หน่อยแน่
อ๋อตีสนุกของ
ไอ้โบได้คีสองลูก
จ่ายสอง
เย็ดแม่ลุงจั่วกูไม่ขึ้นเลยไอ้
อ่าฮะ
พี่แว่นมาแล้ว
พี่แว่นมาแล้ว
หนึ่งเม็ด
ใช้เทคตัวนี้
แล้วเคลียร์พี่แว่นไง
สองเม็ด
ถ้าแวนติดชื่อยูจีนโซบลาส
นั่นแหละเคลียร์พี่แว่นไงวะ
เมจิกสติ๊กอ้อไม่เล่นสเปลบูท
เอา normal เกรด
เย็ดแม่
เบอร์เซ็ตแล้วผ่าน
สองต่ำกว่าที่ไม่ใช่เซนติเนลไปไว้
เย็ดแม่
top กองหรือใต้กองก็ได้
เย็ดแม่ทำไมตอนกูเล่นมือไม่เห็นเป็นงี้เลย
บอสเต็ปรอสเต็ปดีเฟนสเต็ป
ใต้กอง
เฮ้ย ตัว
แล้วกูจะเคลียร์พี่แว่นไง
เฮ้ย
ป้องกันการนิ่งเอา
ไม่ดีมาไม่ดีมาอันนี้
เอ่อ
แล้วก็เผื่อว่าจะเปิด deck คอ
ไม่ที่เลย
ได้อยู่ได้อยู่
มือไหมมือด้วย
ไอ้นะ
ไอ้เหี้ยของศูนย์
ก็ใส่กำเนิดธรรมดาดิกดทอน
โอเค
อ่ะตีไอเนี่ยเวลา
เอาเพอแล้วเนี่ยเขาวางแล้ว
เอาโอเวอร์ไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งตัวเองตีปั๊มสอง
คอมโบโคตร
อ่ะ ไม่เป็นไรเท
เคาน์เตอร์
พ่อมึง
แล้ว
คยูจีน
โกเลม
ก็ถ้าจบการต่อเอ้ยถ้าจบการโจมตีตัวนั้นรอดอะจะได้จั่วแถม
แถบ ยิง
ต้องเล่นสองใบเหรอ
คอมโบใส่โกเลม
ตอนนี้นะ
ใช่
สองตัวไอตัวนี้สองตัว
เออเลขสอง
อ่า
โกเลม
ใบยิง rear ฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเองบวกหมื่น
ก็ได้สองตีอ่ะ อ่า อ่า แล้วก็เมื่อแข่งแกร่งการโจมตีเว้นทำงาน
แล้วไอ้นี่ทำอย่างนั้นอีกไหม เล่นได้อีกไหม
อ่า บอกก่อนนะ
ได้
ไอตัวเนี้ย
เอ่ออ๋อไม่เป็น
ในรูปกล่อง
ไม่ได้ได้ครั้ง
once per turn
ที่ยังมีความสามารถ
เดียว
อ๋อ ได้ครั้งเดียว
คือถ้าโดนกลายเทิร์นเองจะระเบิดบอลอีกฝ่าย
เราก็ทำอย่างอื่นเอาเลย
ไม่ต้องตีตั้งตรงนั้นแหละยันแม่
แต่ไม่เป็นไรผมทำ
เออตั้ง
เจ้า
เป็นนิสั้นนะจัวหนึ่ง
ตั้งไว้นั่นแหละไอ้เหี้ย
อันนี้คือลงมา retire เลย
turn เรา
อยากโบโบ
เหรอ
เอ่อลงมาเลือกหนึ่งตัว
ไอ้ทำไม่จ่ายโอ้
เสกเสก
ใบเทค
คอชาร์จ
ลุงกัน
ทั้งหมด แล้วก็ยิง
มันมันใบเทคคอนทั้งบอร์ด
เอ้ยอันนี้จะเข้าดากอน
แล้วก็คาร์บาส
อยากโบโบ
อยากโมโม
ยิงตัวแถวเดียวกัน
ไม่แตะ
ว้าว
อ่านไม่แพ้
แล้วก็ถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่า
ดีโว
เลขฝ่ายบอร์ดว่างบวกหมื่นแล้วจั่ว
มันต้องไปเล่นดาบไอ้นั่นแล้วที่ตีเสร็จปุ๊บแล้วก็ยิง
เออมึงตีกา
เฮ้ยกระแทก
ยิงเข้าหน้าแล้วอะ
ตายเลย
กระแทกหน้าตัวเอง
ใช่
เออกระแทก
ใช่
ไม่แฟดไป
หน้าตัวเองไอ้เหี้ย
อ่ะเริ่ม battle
มันไม่ มันไม่มันเหมือนอันเก่าไอ้เหี้ยอันเก่ามัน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 ปาทีสิบไอ้นี่ปาดเจ็ดไม่มันเลย
stand ไอตัวนู้นบวกห้า
แต่มันสุ่มเข้าแบบจะชนะแล้วไม่งอยู่ฝาดเข้าหน้าตัวเองสองรอบแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็ตาย
มันต้องมันต้องปาดสามรอบไงอันเก่ามันปาดสองรอบก็ตายเลยไอ้เหี้ย
อ่านะ
อ่ะ ไป
คนในคลิปไม่ได้ยินพอพอไหม
ไม่มีคีก็เท่านั้น
เขาเขาฟังด้วยเหรอ
เขาฟังด้วยเหรอ
ไม่มีคีย์ก็เท่านั้น
เออ ไม่มีคีก็เท่านั้น
คนรออยู่
อุ้ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีใครจะไปทำอย่างนั้น
เฮ้ยชิบหายแล้วมันเริ่มใหญ่แล้ว
อ๋อเต่าเอ้
ชิบหายแล้วมันเริ่มใหญ่แล้ว
ย
แต่แวนลุกนะ
ลงลงเดรนไปดิ
ไอตัวหลังความหนึ่งทิ้ง
เฮ้ย
ไม่
มือหนึ่ง
ลงก่อน
เปลี่ยนใจ
ใบ
ลงก่อน
ทำไมผมแฟดเฮ้ยมาบิว
ลุกก็เท่านั้น
มันไงมัน
มึง
ตี
เฮ้ย
แกง
ไง
นี่ไง
อยู่
เอาสอง
สาม
มาแล้วยัดแม่
ตัว
สาม
ไม่พอไอ้สัสไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไม่ได้ตีไม่ได้
ไม่ไม่ใช้ปักรอไงเนี่ยลงแต่ละฟอนยิง
รอชาร์จ
ไม่มีไม่มี
เข้าหน้าสิบ damage
อุ้ยเก่งเก่งควายเหี้ย
อ่ะ ตีเบา
เท่าไหร่
อ่ะแล้วทำอะไรต่อ
ไอเนี่ยนะ
ยิงตัวนี้
เออ
ไม่ทำอะไรแล้วพี่แบบ
อ่าสิบยี่สิบสามสิบสามสิบ
อ่า
ไอ้ควาย
แปด
รู้รู้ไหมกำจัดมันได้
สามแปด
ชิบหายแล้ว
แปดสามแปด
อันนี้
เฮ้ยนี่ไง
สิบสิบแปดยี่สิบสาม
แล้วทำไมเราไม่ลงไอ้เหี้ยดอแมนไป
หนึ่งฮิว
สามสาม
ตั้งทอน
ลืม
มา
อ่ายูจีนชนะมาไดเดอร์บิวไปนะครับผม
ได้กูเล่นเกินไอ้เหี้ยเก็บไปเถอะ
นี่เห็นไหมเขียนไว้
Up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental.